อะไร
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ไปดูนางเอกของช่อง Socialcam นะคะ ว่าเขาทำสีผมเป็นยังไงบ้าง ทักทายนิดนึงลูก
สวัสดีค่ะ
พูดเยอะได้พูดเยอะได้เวลานี้เราอยู่ด้วยกันร่วมกันก็คือจะ5
สวัสดี
ทุ่มแล้วนะคะ เป็นยังไงสีผมลูก
คือ ถูกใจมากพี่แจงแล้วจริงๆพี่
ไม่ได้สตรอเบอรี่นะ
ไม่สตรอเบอรี่
เพื่อนๆชาว Socialcam อ่ะดีใจนะที่แวะมาหากันแล้วก็รู้จักทุกๆคนนะคะ ไม่ได้แบ่งอะไรพรรคพวกอะไรอย่างนี้นะคะ มาทุกคนมาใช้บริการแต่รู้สึกดีใจมากบางคนมาจากอเมริกามาจากแคนาดา แล้วก็มาจากในกรุงเทพต่างจังหวัดมาหมดเลย
ใช่
ดีใจแล้วก็น้องโน้ตอีกคนหนึ่งที่เราเห็นใน Socialcam แล้วก็มาหากันตลอด
ไม่โน้ตเป็นคนพูดโน้ตเป็นคนพูดตรงมากแล้วเพื่อนๆจะรู้แบบว่าตัวไหนของไหนใช้ดีไม่ดีร้านไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าร้านพี่แจ็คดีจริงๆไม่งั้นด่าไปแล้ว
มาด่า พี่กลัวมากพี่กลัวเขาด่าเพราะเขาด่าเก่ง ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย กินอันนั้นอันนี้อาหารไม่อร่อยเอามาขายทำเพื่ออะไรเพื่ออะไรเงี้ย
ดีดีดี ดีดีดีมาทำมาทำ
ก็วันนี้พี่ต้นทำให้นะคะ
ครับ
หันหลังนิดนึงค่ะลูกหันหลังนิดนึงค่ะ วันนี้มีผู้ชายมาหน้าตาดีนะใส่ชุดสีเดียวกับหล่อนเลยค่ะ เป้าตุงมากหล่อนไม่มองหน้าเลยค่ะ มองอะไรคะ <laughs> ห่อหมกค่ะ ผู้ชายเมื่อกี้เนาะ
ใช่
ใส่ชุดเดียวกันเราไม่บอกว่าใคร
เนี่ยเห็นได้เลยนะครับว่าตรงเนี้ยจริงๆคือน้ำเต็มเลยนะฮะ
<laughs> ชีปรินออกมาค่ะ โอเคไปขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ